โอเคครับ วันนี้มาอยู่ในรายการ Sassy Casey เอ้ย Sassy Casey Game นะครับมาอยู่กับผมนายปักคุงนะครับผม
กับผมนะครับพิธีกรรับเชิญถุยก็พิธีกรรับเชิญนะครับ
ผมนะครับพิธีกรรับเชิญผีก็พิธีกรรับเชิญนะครับ
อ่าเอ้ยอย่าตบดิ
อ่า จะตบดิ
อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
อย่าเลยนะครับไม่เล่นไม่เล่น
เอส ที เค Game Casting นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เคเป็นแค่นะครับนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ
ผม Satoru ครับ
ก็จะ รอดในคืนแรก
ผมฟังรู้ครับ
อ่าเราตอนแรกเราจะทำอะไรต่อครับ
เราตอนแรกเราทำอะไรต่อครับ
เราก็หาอุปกรณ์แล้วผม
ครับงั้นแยกย้ายกันตัดไม้นะครับ
ครับงั้นแยกย้ายกันตัดไม้ครับ
โอเคครับ
ผมอยากรู้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ
หาอุปกรณ์
อยากรู้อย่างหนึ่งก็คือ
ทำไมเราใช้มือต่อยต้นไม้แล้ว
จะสร้างบ้านใน jungle ก่อนไหม
ครับ ตามนั้นเลยครับ
ตามนั้นเลยครับ
สำหรับใครที่อยากดูก็ของคนไหนก็ไปดูได้นะครับ
สำหรับที่อยากก็ของคนไหนก็ไปดูได้นะครับ
ก็จะทิ้งลิงก์ของ
ก็จะ ทิ้งลิงก์ของ
Channel YouTube ไปที่ใต้ description นะครับ
จะได้ยูทูบไปที่ใน description นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วคุณปักคุณปักคุณคุณจะให้คุณจะทิ้งลิงก์ให้ผมไหมเนี่ย
คุณ ปักคุณคุณจะให้คุณจะทิ้งลิงก์ให้ผมไหมเนี่ย
นี่สิ
โอ้คุณ
เรามาตัดไม้ที่ป่าธรรมดาอยู่
ครับตอนนี้ผมตัดมาได้สิบอันแล้วครับ
ครับตอนนี้ผมดัดได้สิบอันนะครับ
เซิร์ฟมัน lag มาก
เป็นคำหลักมาก
แล้วตอนนี้คุณอยู่ฝั่งไหนครับ
แต่ตอนนี้คุณอยู่ฝั่งไหนครับ
โอ้
อันนี้ผมได้มาสิบห้าแล้วครับ
โห regenerate แบบได้โหดมากอะ
นี่ผม
คือแบบ
อ่าโอเคครับ
ได้สิบ
ติดกันหลายๆแบบเลยแบบคือแบบ jungle ติดกับป่าโอ๊กกับ แล้วก็ติดกับไอ้นั่นอะ
ติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับ
ติดอะไรนะ หิมะเออ
เอาเอาผมเอาผมไปป่าโอ๊กทีครับเอาผมไปป่าโอ๊กทีครับ
ติดดิ
ป่าโอเคครับเอาผมไปป่าโอเคครับ
ป่าโอ๊กก็นี่ไงเดินเดินตรงมาจากจุดเกิดอะมันจะมี
ครับผมกำลังเดินไปครับ
เดินมาเลย
ครับผมกำลัง
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแต่ที่ดินมันไม่ใช่ jungle นะแต่ว่ามันก็นะ มันก็ยังไม่เจอโอ๊กอะ
มันก็ยังไม่ติดโอครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ผมก็พยายามเดินไป
เฮ้ยจะ ยีเคได้ได้ไม้โอ๊กมา
อ๋อ
ดีที่ไม่ได้ไม้องมา
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะหลงทางกับคุณแล้วนะเนี่ย
นี่ผมรู้สึกว่าผมจะหลงทางคุณเลย
ขอยัดแป๊บหนึ่ง โอ้ มันไป
ที พี ได้ผมว่า
ทีพีได้หรือว่า
เกิดอะไรขึ้นปะเนี่ย แหลกว่ะ
แบบเจออะไรไม่รู้เอ้ยโอ้โหโอ้ เฮ้ยเจอที่สร้างบ้านแล้ว
ผมว่าตอนนี้เซิร์ฟมันแหลกๆนะ
แล้วก็เจอที่สร้างบ้านแล้ว
นี่เขาบอกว่า
แหลกหรือคุณถ่ายแล้วแหลกครับ
ไม่ใช่ครับมันต่อยอะไรก็ไม่ได้อะครับ
ปล่อยอะไรไม่ได้
คือต่อยแล้วมันไม่ได้ออกมาครับผมเมื่อกี้ผมต่อยโกโก้ไปสองอันอาได้โกโก้มาแล้ว
ปล่อยแล้ว ที่ปล่อยโก้ไปสองอันอาโก้มาแล้ว
ผมรู้สึกว่าผม
คุณแหลกหรือเปล่า
ผมไม่แหลกแต่ผมเห็นเซิร์ฟมันแหลกเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมลื่นแล้วน่ะ
ผมเห็นแล้ว
แป๊บนึง มันไม่ได้ลื่นอย่างนั้นครับมันไม่ได้แหลกลื่นอย่างนั้นนะครับ
มันไม่ได้อย่างนั้นนะครับไม่ได้แบบนี้นะครับ
เซิร์ฟมันเขียดกากบาทนะครับนั่นมันขีดเดียวเองเมื่อกี้
หนักมันขีดเดียวจริง
มันก็ขีดเดียวอยู่ดี
ตอนออก
ๆไม่ขีดเดียวอยู่
นะคุณนะ กำลังเข้าเซิร์ฟมาอ๋อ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 โอ้ my god
โอ้ my god
สิบห้านาทียัง
ยังครับยังสามนาทีครับ
อย่างครับอย่าง เดียว
อืมอืมอืม
ทองทอง
ตอนนี้ผมกำลังมึนงงในดงตีนนะครับ
ได้ไม้สิบอันแล้วน่ะ
ตอนนี้ผมกำลังมึนงง ตรงตีนครับ
คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกันครับรู้สึกว่ามันจะเป็นบั๊กผมขอเข้าไปแล้วกัน
คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกันครับรู้สึกว่ามันจะเป็นบั๊กผมขอเข้าไปเลย
โอ้ย
อันนี้เซิร์ฟเวอร์คาร์บักเก็ตป่ะครับเนี่ย
อันนี้ ครับติดนะครับ
ครับผม
อ๋อครับครับครับโอ้ ไม่
โอ้
โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น
โอ้ โอ้
คุณคุณมาหาผมหน่อยผมกำลังมึนงงในดงตีน
คุณคุณมาหาผมหน่อยผมกำลังงงลงตีน
เออ หาดงอยู่นะ อ่ะหมู เอาหมูมา เนื้อหมูเนื้อหมูต้องกินมันให้กินเนื้อแหลก หมู นี่ฉันไหม หมูหนีผมไป นี่แหละเอาเนื้อมา
เออ
เก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ก่อน
คนเปิดเซิร์ฟที่ไม่แหลกเนาะ
จะตกแต่งบ้าน
คนเปิดเซิร์ฟที่ไม่แหลกเนาะ
มันมันสบายอ่ะมันโหด โหดนี่เนี่ย
ทำไมเซิร์ฟผมเห็นสองคนนะเมื่อกี้
ทำไมเซิร์ฟผมเห็นสองคนนี้
คุณแหลกหรือเปล่าครับ
รู้สึกว่าจะไม่ใช่ผมนะรู้สึกว่าจะเป็นเซิร์ฟ
รู้สึกว่าจะไม่ใช่ผมนะ รู้สึกว่าจะเป็นเซิร์ฟ
คุณ ที พี หน่อย
frame rate ตกหรือเปล่า
เป็นที่พี่นะ
ทีพีหน่อย frame rate
อยู่จุดเกิดอะ
ที่พี่นอน
จุดเกิด
frame rate ไม่ตก
เนี่ยเนี่ย
ไม่เลยไม่ตก
คือมันแบบผมเหมือนเหมือนกับว่ามันวักลงมาในดินอ่ะ
คือว่าผมเหมือนกับว่ามันมักลงมาในดิน
รู้สึกว่าคนที่เขาจะดูคลิปนี้เขาไปดู
ว่าคนที่เขาจะดูที่นี้เขา
เอ่อทางช่องของชันปักซะมากกว่านะเพราะว่าผมนี
เอ่อทางช่องของท่านปักมากกว่าโอ้
่
เก็บโกโก้เยอะๆเบอร์ย่า โกโก้โกโก้โกโก้
คุณปักครับคุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
บังเอิญว่าเราเล่นหัวแตกอะ โอ้โห กุจูจูจู น้องหมูน้อยที่ยัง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 เย่ หมูหมู กาย
เออคุณปักครับผมคุณทีพีผมไปไหนครับ
แตกแม่
เออคุณปักผมคุณที่ผมก็ไหน
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปรับคุณก็ได้เนี่ยอยู่ใกล้กันนะ
อ๋อผมมาแล้วผมมาแล้วเย่เย่มาแล้ว
ผมมาผมมา
โอเคครับคุณปักเราจะไปสร้างบ้านกันที่ไหนครับ
ถามว่าผมใช้ texture pack อะไรถามว่าผมใช้ texture pack อะไรเดี๋ยว
เอาคุณใช้ texture pack ด้วยเหรอ
ผมจะ เออใช่
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะใช้ texture pack ไอ้ที่เขาเรียกว่า Wolf Craft อะครับ
ที่เขาก็ดูข่าวนะครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนครับเนี่ย
แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย
โอ้นี่ไง
มันจะมืดเลยนะครับ
เอาเยอะ
คือคุณเห็นผมไหมในตอนเนี้ย
คือคุณเห็นผมไหมในตอนนี้
โอเคอ้าวผม
คุณ อยู่จุดเดิมป่ะน่ะ
ไม่รู้อะเมื่อกี้เมื่อกี้มันเคยตี
เดี๋ยวผมไปหาก็ได้
ไม่ว่าคุณที่ ที่ผมเคยตี
อยู่จุดเดิมเขาอยู่จุดเดิม
จุดเดิมเขาอยู่จุดเดิม
แบบเออ
เอาละครับคลิปนี้ผมดูดูท่าว่า
เอาละครับคลิปนี้
เราจะไม่ได้เจอกันนะฮะเพราะว่า jungle นี่แม่งหลงง่ายฮะเดี๋ยว part หน้าค่อยเปลี่ยน
ดูภาพว่า เราจะไม่เจอกันนะครับเพราะว่าเกิด
map แล้วกันนะครับคุณปัก
ง่ายนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเปลี่ยนแบบนะครับคุณปัก
เจอเจอแล้วเดี๋ยว
ไหนครับผมไม่เห็นคุณเลยครับ
เจอแล้วเจอแล้วนี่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 เจอแล้วนี่
นะครับผมไม่เห็นคุณเลย
ผมชื่อซาโตะ
มองมาข้างล่างมองมาข้างล่าง
ผม อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
อย่าลืมนะครับผมชื่อ Satoru
ผมชื่อโตโต้
นะครับเออ เอามาตามมาตามมา พาไปหลุมหลุมหลุมไพ่ก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้คุณก็รอผมด้วยสิผมคุณต้องเข้าใจว่าผม
หลุมไพ่เป็นหลุมไพ่ลับนะ
ตอนนี้คุณก็รอผมด้วยสิผมคุณก็เข้าใจว่าผม
อ้าวหลุมไพ่ลับตูไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราเราสร้างหลุมภัยก่อนเองไอ้ชั่วไอ้เกาะไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวเราเราตั้ง หลุมไทยก่อนไอ้ไอ้ช่วงไอ้เกาะไปก่อนก็ได้
อ้าวหลงอีกแล้ววะ
มาหาผมเนี่ย
รู้สึกว่าผมจะหลงทางบ่อยเนี่ยถ้าไปหลงป่านี่ผมว่าผมไม่รอดแน่นอน
ผมเดินมาเรื่อยๆเนี่ย
ถ้ามันหลงป่านี่ผมว่าผมไม่รอดแน่นอน
เพราะมันแหลกผมไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รู้เรื่อง
เนี่ยคุณไม่เห็นผมเหรอเนี่ยผมคุณเห็นผมไหมกระโดดอยู่กระโดดอยู่หลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว นะหลังไหนผมเห็นแต่คุณเดินค้างๆเดินค้างๆกับคุณ
เนี่ย
ผมเห็นแต่คุณเดินค้างเลยค้าง
อยู่ใน jungle มั้งมันก็เลยแหลก
นี่หลุมหลบภัย ก็อันนี้ก็มีประเด็น
ไหนอะผมยังไม่เห็นคุณเลยอ้าว
เราจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่ก่อน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ยเหรอ
เน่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  วางกล่องครับเร็ว
ครับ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 จะสั่งได้ไหมครับโอเค
ครับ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 
อ่าจุดจุดจุดอ๋อได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
เดี๋ยวผมจะทำที่ไออันนี้ให้นะครับโอ้โคตรแหลกเลยเซิร์ฟ
โอ้โคตรแหลกเลยเซิร์ฟ
คุณเจ้าด้วยไหมครับที่ที่ที่ขุดที่ขุดหินนะครับ
ที่ขุดหินนะครับ
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยผิดอันผิดอันผิดอัน โอ้โหมันแหลกมากเลยนะบอกให้บอกตรง
มันแหลกมากเลย
อ้าว
อ้าว
โอ้โอ้อ่า ยอมจริงเซิร์ฟนี้
ยอมจริงเซิร์ฟนี้
คุณป้าครับ มาเอาครับ นี่ครับผมผมโยนไปให้แล้วครับ
ผมโยนไปให้แล้วครับ
ครับ
โอ้ยเซิร์ฟที่มัน
โอ้ยเซิร์ฟที่มัน
เออ รู้สึกเข้าใจคนแหลกแล้วครับ
คือเข้าใจคนแหลกแล้ว
คนที่ เน็ตไม่ค่อยดีแล้วมาเล่นเกมออนไลน์ เข้าใจแล้วครับรู้สึกเข้าใจครับ
เข้าใจครับรู้สึกเข้าใจครับ
โอ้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 
โอ้โอ้
คุณมาขุดอะไรตรงเนี้ยเนี่ย
ผมก็ขุดช่วยคุณไง
ผมก็ขุดช่วยคุณไง
รู้สึกว่าผมจะแหลกเอออ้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 อบล็อกดึงได้
อ้ออ้อบล็อกดึงได้
เฮ้ยไปตัดไม้ดีกว่า
เดี๋ยวไปตัดไม้ดีกว่า
เอ่อขอเตือนนะครับ การตัดไม้ตอนกลางคืนนี่ไม่ควรทำตามอย่างยิ่งนะฮะ
เอ่อขอเตือนนะครับการตัดไม้ตอนคืนนี้ไม่ควรทำตามอย่าง
เพราะว่ามันอันตรายมากครับ
ว่ามันอันตรายมากครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ
แต่ว่าไม่ต้องทำ
เพราะผมยังไม่จะผมยังไม่เจอมอนสักตัวนี่คุณได้เปิดมอนไหมเนี่ยคุณ
เพราะผมยังไม่เจอ ผมยังไม่เจอมอนครับ นี่คุณไม่เปิดมอนไหมเนี่ยคุณ
เปิด
เปิดนะครับ ทำไมไม่เกิดว่าปกติปกติมัน
โอ๊ย
มันไม่เกิดปกติปกติมันจะเกิดนะ
จะเกิดนะ
มันไม่อยากเกิดหรือเปล่า
ผมไม่อยากเกิดก็เลยไม่เกิด อ๋อ แล้วแต่อารมณ์พี่แก
ไม่อยากเกิดเลยไม่เกิดอ๋อแต่ลงที่แก
แป๊บเดียวได้ไม้มาหลายบล็อกเลย
เราจะได้มาหน่อยวะคุณ
ทำกล่องคาแป๊บ
ชม ชมกล่องขาวกล่องขาวมิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ส่งเขาส่งเขาอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปกล่องเชสเชสพูดผิดเชส
โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาเอาไม้ไปเก็บในกล่องให้นะเอ้ยมีกล่องยัง
เดี๋ยวผมเอาเอาไม้ไปเก็บในกล่องให้นะ
นี่กล่อง
คุณ
อยู่นี่นะ กล่องข้างบนอ่ะ
โอ้โห กล่องอยู่ข้างบนเลยเนาะ
มันจะยากหน่อยนะ
กล่องอยู่ข้างบนนะ
อันนี้ที่ชั่วคราวไฟ
รู้สึกว่าเซิร์ฟจะ lag มากนะ ไม่ใช่เพราะผมหรอกมันเพราะ
อย่าปลูก
จะแหลกมาก
ปลูก
เซิร์ฟอะ
นะไม่ใช่เพราะผมหรอกคนเพราะเธอ
ดอกไม้แบบ นี่คือลื่นจุง
คือคุณลื่นแต่ผม lag อะ
คือคุณลื่นแต่ผมแหลก
มัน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 ผมจริงๆของผมก็ลื่นอยู่นิดนึงนะแต่ว่า
มันมันมัน ผมผมก็ลื่นนิดนึงนะแต่ว่า
ไอการไอการ lag ที่ผมบอกเนี่ยมันก็คือการขุดบล็อกแล้วมันแล้วบล็อกมันไม่ออกมา
ที่ผมบอกเนี่ยก็คือการขุดบล็อกแล้วมันแล้วบล็อกมันไม่ออกมา
ขุดบล็อกมันไม่ออกมาแปลว่าแบบ มันก็เหมือนมันแหลกอะ
ก็ lag กันแหละครับเซิร์ฟมัน lag
มันนาน
ก็แหลกแล้วซื้อแหลก
คุณเป็นโอโอโออีกแล้วอีกแล้วอยู่ดีๆก็ว่าไปนู่นไปนี่มาไปมาไปมา
ว่าไปต้องไปมามา
คุณเป็นหัวเซิร์ฟคุณไม่ lag หรอคุณอะ
คุณเป็นหัวเซิร์ฟคุณไม่แหลกหรอคุณ
ตอนนี้ผมหิวมากแล้ว
หัวเซิร์ฟแบบ
อันนี้ผมหิวมากแล้ว
แหลกนะ
แต่ผมรู้สึกว่าคุณไม่ lag เลย ผมมาแหลกเอง
ผมรู้สึกว่าคุณไม่แหลกเลยผมว่าแหลกเอง
สิบห้าทีครับ
สิบสี่ครับ โอเคครับ ได้เวลา
โอเคครับได้เวลา
ได้เวลาปิดคลิปแล้วนะครับอ่าขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ
ได้เวลาปิด นะอ่าขอบคุณทุกคนที่รับ